หุ้นที่เสี่ยยักษ์เลือกลงทุนจะเป็นหุ้นตัวไหน เรามาดูกันครับกำลังพูดถึงตัว BEM นะครับหรือว่าบริษัททางด่วนแล้วก็รถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน เราเข้ามาดูที่ข้อมูลผู้ถือหุ้นนะครับแล้วมาดูที่เบอร์หกนะครับเราจะเห็นชื่อนายวิชัยวชิรพงศ์ถืออยู่ที่สามร้อยสี่สิบสองล้านหุ้นนะครับอันนี้ก็คือเสี่ยยักษ์นั่นเองแล้วถ้าเกิดว่าเราไปดูเบอร์สิบเอ็ดนะครับก็จะเห็นเป็นนายมินธีรวรนะครับถืออยู่อีกหนึ่งร้อยหกสิบล้านหุ้นเพราะฉะนั้นแปลว่าตัวนี้นี่ก็ถือว่ามีเซเลบนักลงทุนเนี่ยนะครับก็ถือกันอยู่แล้วก็ยังมีเบอร์สิบด้วยนะครับนั่นก็คือกองทุนรวมวายุภักษ์หนึ่งนะครับอ่าพี่วายุภักษ์ก็มาถือตัวนี้อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับทีนี้เนี่ยเรามาดูกันว่าเฮ้ยบริษัทนี้เนี่ยนะครับนอกจากชื่อผู้ถือหุ้นพวกนี้แล้วเนี่ยนะครับเบอร์หนึ่งเราจะเห็นว่าชอการช่างนะครับก็คือบริษัท ซี เค นั่นเองก็เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่หรือเป็นเจ้าของ BEM อยู่นะครับบริษัทนี้เรามาดูตัวของราคาแล้วเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้โหราคาปัจจุบันอยู่ประมาณสัก ห้าจุดห้าศูนย์ ซึ่งราคา ห้าจุดห้า นี้นะครับเป็นราคาที่ต่ำที่สุดในรอบ เก้า ปีย้ำนะครับต่ำที่สุดในรอบ เก้า ปีและต่ำกว่าตอนวิกฤตโควิดด้วยตอนวิกฤตโควิดหุ้นตัวนี้ลงมาต่ำสุดอยู่ที่ หกจุดศูนย์ห้า แต่ปัจจุบันนะครับอยู่ที่ ห้าจุดห้า ต่ำกว่าตอนโควิดต้องย้อนกลับไปนู่นเลยปี สองพันสิบหก เพราะฉะนั้นตัวนี้ถึงได้บอกว่าต่ำที่สุดในรอบ เก้า ปีแล้วตัวนี้นะครับ all time low ต่ำที่สุดตั้งแต่เข้าตลาดมาคือ สี่จุดเก้า คำถามคือ BEM จะมี new low จะมี all time low ใหม่ไหมถ้าเกิดว่าหลุด ห้า บาทหลุด สี่จุดเก้า ลงไปโอ้โหอาจจะเป็นเรื่องใหญ่เลยแล้วเรามาดูตัว อาร์ เอส ไอ ในกราฟมันตอนนี้ก็หลุด สามสิบ oversold ขายหนักมากนะครับลงมาอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ตัว เอ็ม เอ ซี ดี ก็ตัดลงอยู่นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราไปดูตัวงบการเงินล่ะเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับบริษัทนี้แย่ขนาดนี้เลยไหมนะครับเรามาดูที่ตัวกำไรสุทธินะครับปี หกสาม กำไรอยู่ที่ สองพัน ล้านปี หกสี่ นี่ drop แรงนะครับเหลือ หนึ่งพัน ล้านหายไปครึ่งหนึ่งแต่พอมาปี หกห้า ฟื้นแรงมากนะครับเป็น สองพันสี่ร้อย ล้านพอปี หกหก กำไรเป็น สามพันสี่ร้อย ล้านปี หกเจ็ด ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย กว่าล้านมีการคาดการณ์ว่าปีนี้คือปี หกสิบแปด BEM จะกำไรประมาณ สี่พัน ล้านเอาเฮ้ยแสดงว่ากำไรมันก็ฟื้นมาตั้งแต่ปี หกสี่ ฟื้นมารัวๆแต่ทำไมราคาหุ้นมันลงเอาลงเอาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเรามาดู อาร์ โอ อี ปัจจุบัน สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ตัวอัตรากำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีเลยนะครับ margin สูงเลยนะครับใช้ได้เลยเออนี่ไงเจอปัญหาแล้วคือ พี อี เมื่อก่อน พี อี เคยร้อยเท่า หกสิบ เท่าเอ่อสามสิบเจ็ด เกือบเกือบสี่สิบ เท่านะครับปัจจุบันมันเหลือ ยี่สิบ เท่าเพราะฉะนั้นก็ปัญหาอยู่ตรง พี อี นี่แหละเมื่อก่อนเคยเทรดระดับประมาณสัก สี่สิบ เท่าแล้วกันแต่ตอนนี้ พี อี มันลงมาเหลือประมาณสัก ยี่สิบเอ็ด เท่าเนี่ยคือตัว BEM นะครับแล้วก็ราคาเหมาะสมล่าสุดต่อไปเช็คมาให้อยู่ที่ สิบเอ็ด บาทเงินปันผลอยู่ที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ